ตอนที่ 15 รุ่นพิเศษ กินข้าวเสร็จแล้วไปอาบน้ำ คืนนี้ลงไปนั่งรอพี่ทำงาน ห้ามดื้อ แล้วพรุ่งนี้จะให้ไปเรียนหนังสือ น้ำหวานมองหน้าคนเพิ่งยอมปลดโซ่ข้อเท้าให้ กลิ่นอาหารหอมฟุ้งเตะจมูก กี่โมงแล้วคะ 4 โมงเย็น มิน่าถึงได้หิวมาก มื้อสุดท้ายคือ6 โมงเย็นเมื่อวาน แล้วเขายังปลุกด้วยไฟสวาทตั้งแต่เช้าตรู่ ก่อนจะปล่อยให้เธอนอนยาวจนถึงตอนนี้ ได้แต่ถอนใจกับซากโทรศัพท์บนพื้น ยอมนั่งกินเงียบๆ ไม่กล้ามีปัญหา เพราะทั้งชีวิตมีคนโทรหาแค่ไม่กี่คน 2-3 สัปดาห์พ่อจะโทรมาสักครั้ง ส่วนพี่สาวไม่ต้องพูดถึง ถ้าไม่มีเรื่องไหว้วานไม่เคยได้ยินเสียง เหลือแค่เพื่อนอย่างนิ้งกับพี่จิ๋นเท่านั้น และต้นเหตุที่ทำให้แอเรียลขว้างโทรศัพท์ก็ไม่ใช่ใคร ถ้าคืนนี้ทำตัวน่ารัก พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนพี่จะพาไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ตกลงไหม ค่ะ น้ำหวานจะไปอาบน้ำแต่นึกบางอย่างขึ้นได้ กวาดตามองหาทั่วพื้นห้อง แล้วชุดของหวานล่ะ ส่งไปซักเดี๋ยวเอามาให้ แต่หวานไม่มีชุดชั้นใน ขอกลับไปเอาที่หอได้ไหมคะ เธอจำได้ว่ากางเกงในตัวจิ๋วถูกเขากระชากขาดไปตั้งแต่คืนแรก พี่พาหวานไปก็ได้ แล้วค่อยกลับมา น้ำหวานไม่กล้าต่อรองมากเมื่อเห็นสายตาลุ่มลึก กลัวว่าเขาจะบ้าขึ้นมาอีก แต่แอเรียลกลับยกยิ้มมุมปาก ไม่ต้องไปหรอก พี่มีของที่เหมาะกับหวาน เข้าไปอาบน้ำซะ น้ำหวานเข้าห้องน้ำด้วยสภาพดูไม่ได้ อาบน้ำครั้งสุดท้ายคือวันที่มาเที่ยวพร้อมนิ้ง ใบหน้าปราศจากเครื่องสำอาง เนื้อตัวไม่มีกลิ่นเหม็นเพราะแอเรียลช่วยเช็ดตัวให้ เธอเห็นอ่างใส่น้ำกับผ้าขนหนูในห้อง เขาใจร้ายก็จริง แต่ไม่ถึงกับคิดฆ่าเธอ เมื่อคืนเธอแค่หลับตาแต่ยังไม่หลับ จึงได้ยินแอเรียลคุยกับเพื่อน ถ้าเขาไม่ได้โกหกก็คงมีใจชอบพอเธออยู่บ้าง จึงคิดสานสัมพันธ์ แม้จะข้ามขั้นรวบรัดจนน่ากลัว แต่ก็ดีกว่าโดนฟันแล้วทิ้ง น้ำหวานแช่น้ำจนตัวสะอาด ออกมาไม่เห็นแอเรียล มีแต่เสื้อสายเดี่ยวกระโปรงสั้นบนเตียง ไม่มีกางเกงชั้นในให้ใส่ แต่งตัวนั่งรอนานจนเผลอหลับ ตื่นขึ้นอีกครั้ง เห็นแอเรียลกลับมาพร้อมถุงกระดาษ 1 ทุ่มพี่ต้องลงไปร้องเพลง หวานจะเดินยังไงคะ ข้างในมันโล่งไปหมด มาใกล้ๆสิ พี่จะใส่กางเกงในที่เหมาะกับเธอให้ เขายิ้มกรุ้มกริ่ม ล้วงถุงกระดาษหยิบของที่ว่า พร้อมกับน้ำหวานก้าวเข้ามาแล้วก็ต้องชะงัก ตัวแข็งค้างเมื่อเห็นของในมือ เกือบ10 นาทีกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แอเรียลคว้าแขนคนตัวเล็กออกจากห้อง พี่แอเรียล ถอดไม่ได้เหรอ กว่าพี่จะร้องเพลงเสร็จหวานต้องตายแน่ ทนไม่ไหวหรอก น้ำหวานหน้าแดงก่ำเดินบิดเอวเอียงตัวคล้ายคนเมาแม้ยังไม่ได้ดื่มสักหยด จำได้ว่าเขาขึ้นเวทีอย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมง มาเถอะน่า เดินให้มั่นใจหน่อย เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัยว่ามีอะไรคาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แล้วคืนนี้ห้ามเมาเด็ดขาด เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ แอเรียลพาน้ำหวานไปนั่งรอที่โต๊ะด้านข้างเวที แล้วเดินไปเทน้ำส้มคั้นเองกับมือเอามาให้หญิงสาว ห้ามเมา ห้ามเต้นยั่วผู้ชายคนอื่น เข้าใจตรงกันนะ น้ำหวานกลืนน้ำลาย พยักหน้าหงึก แอเรียลยิ้มเยือกเย็นก้มกระซิบ เบิร์นไปก่อน เดี๋ยวคืนนี้พี่จัดให้ชุดใหญ่ คนถูกสั่งหน้าแดงจับขอบโต๊ะไว้แน่น มองเขาเดินล้วงกระเป๋ากางเกงกระโดดขึ้นเวทีร้องเพลงอย่างมีความสุข ถือเป็นช่วงเวลาหยุดพักจากการถูกรังแก ไม่นานน้ำหวานได้ยินเสียงเรียกจากเพื่อนสนิท นิ้งซักถามละเอียดยิบ ทั้งเรื่องไม่ไปเรียนและโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ ก็ได้แต่ตอบเลี่ยงไปไม่อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ลับๆระหว่างตนกับแอเรียล นับว่าโชคดีที่นิ้งจำไม่ได้ว่าชุดที่เธอใส่ตอนนี้คือชุดเดียวกับเมื่อ2 คืนก่อน นั่งคุยเพลินไม่ได้สนใจคนบนเวที แล้วเขาก็มีวิธีเรียกร้อง อดทนไว้น้ำหวาน จะคางออกมาตรงนี้ไม่ได้ น้ำหวานโอดครวญในใจ หันไปมองหน้าตัวการเอามือล้วงกระเป๋าร้องเพลงด้วยท่าทางสบาย ต่อรองอะไรไม่ได้นอกจากกำมือไว้แทนการถือแก้ว เพราะกลัวว่าจะบีบแตกคามือ ไฮ สาวๆ วันนี้มากันแค่สองคนเหรอคะ เสียงทุ้มหวานหูทำให้น้ำหวานสะดุ้ง มองต้นเสียงด้วยใบหน้าซีดเผือด จิ๋น หนุ่มหล่อรุ่นพี่หน้าตี๋ที่ตามจีบเธอ จิ๋นเป็นเพื่อนของมาวินแฟนเก่านิ้ง และเป็นคนเดียวกับที่กดหาเธอรัวๆจนแอเรียลฉุนขาด จิ๋นชวนสาวๆคุยสนุกสนาน แต่น้ำหวานไม่อาจจับใจความได้ เพราะมัวแต่ผวากับสีหน้าดุดันของคนบนเวที ไม่รู้ว่าคืนนี้จะตายคาเตียงหรือเปล่า ผวาหนักเมื่อจิ๋นถือวิสาสะดึงแก้วน้ำส้มออก แล้ววางเครื่องดื่มแก้วใหม่แทนที่ น้ำปั่นสีฟ้าสดใสผสมแอลกอฮอล์อย่างที่เธอชื่นชอบ ทำได้แค่นั่งมองกลืนน้ำลายไม่กล้าดื่ม แล้วน้ำหวานก็ต้องสะดุ้งเฮือก รีบเลื่อนมือไปจิกหัวเข่าทรมานกับการอดกลั้น ต้องก้มหน้าเพราะกลัวมีใครสังเกตเห็น สูดลมหายใจลึก หันไปมองบนเวที ภาวนาให้เขาร้องเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย ในที่สุดแอเรียลยอมวางไมค์ เป็นสัญญาณว่าเธอใกล้ได้รับการปลดปล่อย ฉันขอตัวก่อนนะ น้ำหวานรีบเดินออกไปจากโต๊ะ อะไรของเขานะ รีบอะไรนักหนา ทำตัวแปลกๆชอบกล นิ้งอยู่ฟังเพลงไม่นาน พุดก็มารับกลับ จิ๋นมองไปด้านในไม่เห็นวี่แววว่าน้ำหวานจะกลับมา ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลก ไม่ว่าจะโทรหากี่สายเธอก็ไม่รับ หนำซ้ำยังมีอาการคล้ายคนหวาดกลัว จิ๋นได้แต่ขอให้ตัวเองคิดผิด น้ำหวานรีบเดินตามชายหนุ่มแม้ว่าจะสุดแสนทรมานที่กลางกายสาว พี่แอเรียลหยุดเดี๋ยวนี้ น้ำหวานเข้ามาในห้อง พยายามดึงมือใหญ่ออกจากกระเป๋ากางเกง แต่เขาแข็งแรงมาก นอกจากดึงไม่สำเร็จ ยังต้องทรมานมากขึ้น ที่สุดก็ฝืนทนไม่ไหว กรีดร้อง มือจิกกำเสื้อยืดของเขา หายใจหอบกระเส่า สองขากางออกเล็กน้อย สั่นไม่หยุด พอแล้ว ถอดให้หวานเถอะ เธอส่งสายตาอ้อนวอนหวานเชื่อม ไอ้ตี๋นั่นเป็นใคร สนิทกันแค่ไหน เป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย รู้จักกันผิวเผิน อื้อ โกหก มันโทรหาเป็นร้อยรอบ ยังกล้าบอกว่าผิวเผิน เปล่านะ พี่จิ๋นเห็นหวานไม่ได้ไปเรียน ก็เลยจะเอาเลคเชอร์มาให้ รุ่นพี่ แต่มีเลคเชอร์รุ่นน้อง ยืมคนอื่นมาให้ไง นิ้งก็หยุดเรียนเหมือนกัน เลยเอามาให้ทั้งคู่ เคยเดทกับมันหรือเปล่า ตอบ แอเรียลตะคอกเมื่ออีกฝ่ายเงียบ ก็มีบ้าง เอ้ย พอแล้วหวานทรมาน มือบอบบางยังคงกำเสื้อของเขา เกร็งนิ้วจิกเล็บสุดแรงจนเสื้อแทบขาด ถ้ามันชวนไปไหนอีกล่ะ ไม่ไปแล้ว แน่ใจ อืม น้ำหวานรีบตอบรับ แอเรียลจึงยอมดึงมือออกจากกระเป๋ากางเกง แล้วก็ต้องตาโตกับรีโมทอันเล็ก รีบสวมกอด เลิกเรียนหวานจะมาหาพี่ทุกวัน ถ้าไปไหนจะโทรบอก แอเรียลอมยิ้มพอใจ งั้นคืนนี้แสดงฝีมือให้ดูหน่อยดีไหม ว่าหวานรักพี่มากแค่ไหน ยังไงคะ แก้ผ้าสิ แอเรียลยกรีโมทขึ้นสูง น้ำหวานรีบแย่งจากมือ ถอดแล้ว ถอดเดี๋ยวนี้เลย เธอสะบัดทุกชิ้นลงไปกองในพริบตา เรือนร่างขาวเหลือเพียงกางเกงในรุ่นพิเศษที่เขาเป็นคนใส่ให้ ตอนที่ 16 กลับบ้าน แอเรียลจูงมือน้ำหวานออกจากร้านขายโทรศัพท์ในห้างสรรพสินค้า พร้อมมือถือรุ่นล่าสุด ราคาแพงกว่าเครื่องที่เขาทำแตก ที่จริงหวานใช้รุ่นเดิมก็ได้ มีฟังก์ชันเยอะ แต่ไม่ได้ใช้ เปลืองเปล่าๆ เงินพี่ไม่ใช่เงินเธอ บ่นมากเดี๋ยวคืนนี้ไม่ให้นอน คนฟังทำปากมุบมิบ ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับคนที่เธอไม่มีวันชนะ รอตรงนี้ พี่จะไปเข้าห้องน้ำ ค่ะ น้ำหวานเดินเล่นฆ่าเวลาอยู่ไม่ไกลได้ยินเสียงคุ้นเคย น้ำหวาน พี่พอส พอสรีบเดินเข้าหาจนลืมว่าพาใครมาด้วย เห็นสายตาน้ำหวานจึงนึกขึ้นได้ นี่น้องเมทัล เป็นน้องสาวของเพื่อนพี่ ไม่มีอะไร นักศึกษาสาวหน้าตาจิ้มลิ้ม อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอส่งยิ้มให้แค่มุมปาก น้ำหวานไม่ได้ใส่ใจเพราะรู้จักพอสดี พี่พอสมาทำอะไรแถวนี้คะ พี่มาธุระ หวานล่ะ ทำไม 2-3 วันนี้ติดต่อไม่ได้ คุณพ่อเป็นห่วงมากที่หวานไม่ยอมกลับบ้านช่วงปิดเทอม ต้องอยู่เตรียมตัวเรียนซัมเมอร์ค่ะ พี่ว่าหวานควรกลับบ้านแล้วขับรถมาเรียน ไม่เห็นต้องออกมาลำบาก ไม่ลำบากนะคะ อยู่หอมีสมาธิอ่านหนังสือดี แต่อยู่คนเดียวมันอันตราย เกิดมีคนจ้องทำมิดีมิร้ายใครจะช่วย น้ำหวานอยากหัวเราะใส่แรงๆ ใครกันแน่ที่เป็นตัวอันตราย เธอต้องออกจากบ้านก็เพราะเขา พอสอยากจะคุยต่อ แต่ถูกเด็กสาวสะกิดไม่หยุด น้ำหวานจึงได้ทีตัดบท พี่พอสไปทำธุระเถอะ หวานก็จะไปเหมือนกัน อย่าลืมโทรหาคุณพ่อล่ะ ค่ะ น้ำหวานโล่งอกที่พอสยอมจากไปง่ายๆ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่านักศึกษาที่ควงมาเป็นเด็กเลี้ยงของเขา ยังไม่ถึงเวลาเลิกงาน แต่มาเดินอยู่แถวนี้ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นกลับบ้านเร็ว คุยกับใคร เสียงแอเรียลดังรดอยู่เหนือศีรษะ น้ำหวานรีบหันหลังกลับ ดั้งจมูกชนเข้ากับหน้าอกกว้างพอดี เห็นเหรอคะ อืม พี่เขยค่ะ น้ำหวานแอบโล่งอกเมื่อแอเรียลพยักหน้าเข้าใจง่ายไม่โวยวายเหมือนวันก่อน ไปเถอะ พี่ต้องกลับไปเปิดร้าน วันนี้ไอ้พุฒคงมาดึก ค่ะ น้ำหวานได้แต่นั่งๆนอนๆอยู่บนห้องนอนชั้นสอง แอเรียลไม่อนุญาตให้ลงไปที่ร้าน เพราะจิ๋นมาแทบทุกวัน เธอไม่กล้าขัดใจเขา ไม่อยากถูกลงโทษด้วยวิธีแปลกประหลาด นึกได้ถึงคำพูดของพี่เขยจึงรีบกดโทรศัพท์ สวัสดีค่ะคุณพ่อ หวานสบายดีค่ะ ถ้ามีวันหยุดยาวๆหวานจะกลับนะคะ การได้คุยกับพ่อเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอสุขใจ มีแรงอดทนอดกลั้น อยู่ในบ้านหลังนั้นได้ถึง10กว่าปี นับตั้งแต่วันที่แม่จากไป ได้แต่ดูรูปในกระเป๋าสตางค์แล้วกอดไว้แน่น คิดถึงที่สุด ตั้งแต่ลืมตาดูโลกจำความได้ว่า มีแม่ที่มีสถานะเป็นแค่คนรับใช้ พ่อเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ มีคุณผู้หญิงและลูกสาวอายุมากกว่าเธอหลายปีอีกหนึ่งคน น้ำหวานเคยถามว่าทำไมแม่ถึงยอมให้แม่ใหญ่ทุบตี แม่ตอบว่าเป็นการชดใช้ที่ทำให้คุณผู้หญิงเสียใจ แม่จากไปตอนเธอ6 ขวบ ไม่ถึง2 ปีแม่ใหญ่ที่สุขภาพไม่ดีอยู่แล้ว ก็เสียชีวิตไปอีกคน ทำให้พี่สาวต่างแม่เกลียดเธอมากขึ้น คอยรังแกกลั่นแกล้งต่างๆนานา พอโตขึ้นน้ำหวานเริ่มเข้าใจเหตุผลของทุกคน ทั้งพ่อ แม่ใหญ่ และแม่ของเธอ พ่อใช้ชีวิตตามใจตัวเองเพราะถือว่าเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน มันมากมายมหาศาลจนแม่ใหญ่ไม่กล้ามีปัญหากับโลกอีกใบของพ่อ ได้แต่เศร้าโศกเสียใจ ส่วนแม่แท้ๆของเธอ ห้ามความรักในใจไม่ได้จึงเลือกทำผิด แต่ในเมื่อทุกคนคือผู้มีพระคุณ เธอไม่คิดโทษใครนอกจากเวรกรรม กับพี่สาวต่างแม่น้ำหวานไม่โกรธ ออกจะเข้าใจด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่พี่เขยตัวแสบไขประตูห้องนอนเข้ามากลางดึก และถูกจับได้คาหนังคาเขา เธอก็คงไม่ต้องกระเด็นออกจากบ้าน แต่เพื่อความสบายใจของพ่อ ไม่มีเธอขวางหูขวางตา ทุกคนในบ้านจะได้สงบสุข ทำไมยังไม่นอน น้ำหวานสะดุ้งกับเสียงเรียก มีอะไร เรียกแค่นี้ต้องตกใจด้วย คุยกับใคร เอาโทรศัพท์มาดูซิ คุยกับคุณพ่อค่ะ เธอยื่นโทรศัพท์ให้ เขาหรี่ตาเล็กน้อยแต่ไม่ได้รับมาเปิดดู แล้วทำไมไม่รีบนอนไหนว่าพรุ่งนี้มีเรียน กำลังจะนอนแต่นึกได้ว่ายังไม่ได้คุยกับพ่อ พอวางสายพี่ก็เข้ามาพอดี พี่แอเรียลคะ คือวันศุกร์หวานมีเรียนแค่ช่วงเช้า แอเรียลจ้องหน้ารอเธอพูดต่อ หวานอยากกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแล้วจะกลับมาอีกทีวันอาทิตย์ค่ะ แอเรียลนิ่งคิดอึดใจ คนรอคำตอบอดกลัวใจเขาไม่ได้ ก็ไปสิ ถ้าอยากให้พี่ไปส่งก็บอกแล้วกัน เหนือความคาดหมายเรื่องที่เขาจะไปส่งถึงบ้าน แต่ก็ต้องยิ้มค้างกับสายตาหื่นกระหาย กว่าจะถึงวันศุกร์คงต้องเอาตัวเข้าแลกหนักหน่วง พี่แอเรียลไม่ต้องลงไปทำงานแล้วเหรอคะ เจ้าของร้านอู้งานสักครึ่งชั่วโมงจะเป็นไร พรึบ อุ๊ย คนในห้องส่งเสียงสุขสม ส่วนคนหน้าห้องสุดแสนเจ็บใจ มิ้วตามแอเรียลขึ้นมาเพราะหวังอยากได้เงินใช้ แต่นึกไม่ถึงว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ที่นี่ ทุกวันเธอเข้างานดึกจึงไม่เคยได้พบหน้าสักครั้ง เป็นอะไรอีก หน้าหงิกแล้วจะเรียกแขกยังไง พุธเห็นมิ้วเดินกระแทกเท้ามาจากหลังร้าน อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่ พี่พุธ หยุดพูดเลยนะ ก็เพราะพี่นั่นแหละ เอ้า เกี่ยวอะไรกับพี่ เธอเปลี่ยนใจเองนะ แหม กล้าพูด มิ้วขอไปค้างด้วยพี่ก็ไม่ให้ไป ใครกันแน่ที่เปลี่ยนใจก่อน มิ้วกระฟัดกระเฟียดหน้าหงิกหน้างอ พุธยิ้มเยือกเย็น ไอ้เสี่ยแก่ๆของเธอไปไหนหมดล่ะ เรียกมาช่วยสิ จะได้ไม่ต้องทำท่าเหมือนคนอยาก อย่า พี่พุธ มิ้วเถียงไม่ออกหน้าเปลี่ยนสีทันที อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ ที่พวกพี่ยังให้เธอทำงานต่อเพราะเห็นว่ามีลูกค้าติดหรอกนะ พุธรู้มาตลอดว่ามิ้วไม่ได้มีเขาคนเดียว แต่เพราะไม่คิดจริงจัง จึงไม่เคยคิดมาก ส่วนแอเรียลรู้ทุกอย่างเช่นกัน หลังผับปิด เห็นรถหรูมารับมิ้วบ่อยไป เย็นวันศุกร์ กลับมาทำไม สวัสดีค่ะพี่มีนา คุณพ่อบอกให้หวานกลับบ้านบ้าง คำถามห้วนๆจากพี่สาวทำให้น้ำหวานหน้าชาแต่ก็ยังยกมือไหว้ ไม่ต้องเอาคุณพ่อมาอ้าง อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ที่แกเอาใจคุณพ่อก็เพราะหวังสมบัติ ผัวฉันแกก็จ้อง สันดานขี้แย่งเหมือนแม่ไม่มีผิด มีนาหาเรื่องต่อว่าเจ็บแสบ ก่อนเดินกระแทกเท้าจากไป คนฟังได้แต่อดทนไม่อยากทะเลาะกับพี่สาวให้พ่อไม่สบายใจ ก่อนมาน้ำหวานไม่ได้โทรบอกพ่อ ไม่รู้ว่าพ่อกลับดึก ในบ้านมีแค่เธอกับพี่สาว ส่วนพี่เขยไม่ต้องเดาก็รู้ว่าหายไปไหน พี่ตาลไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวหวานล้างเอง น้ำหวานสั่งคนรับใช้สาว ลูกตาลเป็นลูกแม่บ้านเก่าแก่อายุมากกว่าน้ำหวานแค่ไม่กี่ปี แต่ไม่เคยโดนพี่เขยตัวดีทำเจ้าชู้ใส่ มีนามักพูดกรอกหูลูกตาลว่าไม่สวย น่าสงสารลูกตาลต้องเป็นลูกไล่ของมีนาตั้งแต่เด็ก ค่ะคุณหวาน แต่ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเรียกพี่เลยนะคะ น้ำหวานนั่งกินข้าวนึกถึงคนที่ร้านป่านนี้เขาคงร้องเพลงเสร็จแล้ว อยู่ร้านก็ห้ามเมา กลับบ้านยิ่งไม่ได้ ฉันต้องทนเปรี้ยวปากไปอีกนานแค่ไหน คิดแล้วไม่อยากทน หลังออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านไม่นาน เธอค้นพบว่าน้ำหมักจากข้าวคือความสุขอย่างหนึ่งของการใช้ชีวิต ไม่ใช่เพราะอยากเมา แต่กินแล้วซู่ซ่ากว่าน้ำผลไม้ธรรมดาหลายเท่า ส่วนข้อเสียคืออร่อยมากไปจนตัวเองต้องเสียสาว น้ำหวานยกจานเข้าครัว หยิบแก้วมีก้านยาวตรงดิ่งไปที่เคาน์เตอร์ เลือกขวดที่คิดว่าอร่อยที่สุด เทน้ำสีแดงเข้มเกือบครึ่งขวด กระดกรวดเดียวหมด อ้าย ฝาด ไม่อร่อยเลย สู้กินเหล้าชงโซดาก็ไม่ได้อร่อยกว่าเยอะ แต่พอจะปิดขวดก็เกิดเปลี่ยนใจ หรือแค่ไม่ชิน ต้องลองอีกแก้วเผื่ออร่อยขึ้น แก้วที่สองเข้าปากก็คล้ายว่าจะรู้สึกดีขึ้น กินกินไปก็อร่อยแฮะ พอละ หายไปเยอะเดี๋ยวพ่อรู้ คนติดใจเลียรอบริมฝีปากแบบไม่ห่วงสวย น้ำหวานไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกจับจ้อง ขณะสาละวนเก็บของทุกอย่างเข้าที่ ว้าย อื้อ มือปริศนาของคนด้านหลังปิดปากเธอแน่น อีกข้างล้วงเข้าใต้ชายเสื้อบีบขยำความอวบอิ่มเบาๆ ไถครูดตอเคราบนลำคอเล็ก น้ำหวานดิ้นสุดแรงใช้ข้อศอกถองไปหนึ่งที รู้ว่าคนหยาบคายคือใคร โอ๊ย พี่พอส พอสทำหน้าเหยเกคิดไม่ถึงว่าจะโดนข้อศอกอัดเข้าท้องเต็มเปา เฮ้ย น้ำหวานมาอยู่นี่ได้ไง พี่นึกว่ามีนา ตอแหลได้โล่ น้ำหวานกัดกรามด้วยความโกรธ แต่พยายามระงับอารมณ์ พี่มีนานอนแล้ว พี่พอสรีบขึ้นไปสิคะ แล้วนี่ทำอะไรอยู่ อย่าบอกนะว่าแอบดื่มไวน์ของคุณพ่อ พอสไม่ไปแถมยังกรุ้มกริ่ม คำพูดรู้ทันทำให้น้ำหวานออกอาการอึกอัก ย้ายไปอยู่ข้างนอกแค่ปีเดียว ก็กินของพวกนี้เป็นซะแล้ว ถ้าอยากหัดดื่มบอกพี่ก็ได้ พี่เต็มใจสอน เมากับพี่ไม่มีอันตราย ไม่รบกวนหรอกค่ะ หวานแค่ลองชิม ว่าแต่พี่พอสกลับบ้านป่านนี้แวะไปทำธุระที่ไหนมา เอาสิ กัดมาก็กัดกลับ แลกกันคนละดอก ดูซิจะหน้าด้านแถยังไง พี่อยู่เคลียร์งานที่บริษัท รายงานตัวกับมีนาทุกชั่วโมง หวานไม่ต้องหึง เอ้ย เป็นห่วงพี่แทนมีนาหรอก น้ำหวานแทบจะกรี๊ดใส่ ผู้ชายคนนี้แพรวพราวขั้นสุด ขนาดพี่สาวยังตามไม่ทัน แล้วเด็กอย่างเธอมีหรือจะรู้ทันเขา ขอตัวนะคะหวานง่วงแล้ว พอสมองตามเรือนร่างอ้อนแอ้น ที่ดูโตเป็นสาวขึ้นตามอายุ เขายกมือหนึ่งข้างที่เพิ่งขยำเนื้อนวลขึ้นสูดดม ยิ้มกรุ้มกริ่มมีความสุข